สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นความรู้กันนะคะ วันนี้เรามีเนื้อหาจากการบรรยายทางกฎหมายค่ะ เป็นเรื่องที่อยู่ในสัญญาใกล้ตัวเรามากๆเลย คือเรื่องความยินยอมนะคะ ข้อตกลงแบบไหนที่เราจะเรียกว่า มันเกิดจากใจเราจริง ๆ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือเส้นแบ่งที่กฎหมายขีดไว้ เมื่อฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าถูกบังคับ หรือที่เรียกว่าการข่มขู่จนต้องยอมทำสัญญาไปนะคะ
ครับ เรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะ คือกฎหมายเนี่ยพยายามจะคุ้มครองเจตนาอิสระของเรานะครับ แต่พร้อมกันนั้นก็ต้องรักษาความน่าเชื่อถือของข้อตกลงต่างๆ ด้วย เราจะมาดูกันว่า การกระทำแบบไหนล่ะ ที่มันเข้าข่ายการข่มขู่ที่มีผลทางกฎหมายจริง ๆ แล้วก็ทำให้สัญญานั้นอาจจะไม่สมบูรณ์อย่างที่เราคิดก็ได้ครับ
เอาละค่ะ งั้นมาเริ่มแกะปมนี้กันเลย คำว่าการข่มขู่ในทางกฎหมายเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่คะ
หลักๆ เลยนะ คือการที่คนหนึ่งเนี่ยไปทำให้คนอื่นเกิดความกลัวขึ้นมา
กลัว
ใช่ครับ กลัวว่าจะเกิดภัยอะไรบางอย่างกับตัวเอง หรืออาจจะเป็นคนใกล้ชิดก็ได้ แล้วความกลัวที่ว่าเนี่ยมันทำให้เขาต้องยอมทำนิติกรรม หรือยอมทำสัญญาบางอย่างไป ซึ่งเรื่องนี้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 164 เขาก็วางหลักเอาไว้ชัดเจนครับ
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่แค่การขู่ลอยๆ หรือแค่ทำให้เราไม่พอใจแบบนั้นไม่นับใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้กฎหมายมองว่า แบบนี่แหละคือการข่มขู่ที่ร้ายแรงพอที่จะส่งผลกับสัญญาได้คะ
ครับ คือกฎหมายเขาระบุเงื่อนไขไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ ว่าการข่มขู่แบบไหน ที่จะทำให้สัญญานั้นกลายเป็นโมฆียะ
โมฆียะ
ครับ โมฆียะก็คือสัญญานั้นน่ะ จริง ๆ มันยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ยังมีผลอยู่ แต่ว่าฝ่ายที่ถูกข่มขู่เนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะบอกเลิก หรือจะยอมรับสัญญานั้นต่อไปก็ได้
อ๋อ อ๋อ คือให้สิทธิ์คนที่โดนขู่ตัดสินใจทีหลังได้ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเงื่อนไขที่ว่ามีอะไรบ้างคะ ที่จะทำให้สัญญาเป็นโมฆียะได้
มีประเด็นสำคัญสำคัญอยู่ครับ 1 คือต้องเป็นการขู่ว่าจะเกิดภัยอันใกล้จะถึง
ใกล้จะถึงแบบไหนคะ
นึกภาพเหมือนมีเมฆฝนดำทะมึนอยู่เหนือหัวเราเลยกำลังจะตกเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่แบบพยากรณ์อากาศบอกว่าอาทิตย์หน้าฝนอาจจะตก คือแรงกดดันมันต้องฉับพลันนะครับ
อืม อืม ค่ะ
2 คือภัยนั้นต้องร้ายแรงถึงขนาดที่ทำให้คนเรากลัวจริง ๆ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยกฎหมายเขาจะมองตามสภาพของคนถูกขู่ด้วย ไม่ได้วัดไม้บรรทัดเดียวเหมือนกันหมด
หมายความว่าไงคะ
ก็คือการขู่แบบเดียวกันเนี่ยอาจจะส่งผลต่อคนแก่ คนป่วยหรือผู้หญิงมากกว่าคนที่หนุ่มๆแข็งแรงๆใช่ไหมครับ กฎหมายเลยบอกว่าต้องพิจารณาปัจจัยส่วนบุคคลอย่างเช่นเพศ อายุ สุขภาพ หรือว่าฐานะประกอบด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือดูเป็นรายคนไปเลย
ใช่ครับ แล้วก็ประเด็นที่ 3 นะ คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ถ้าไม่มีการข่มขู่อันนี้ สัญญานั้นก็คง ไม่เกิดขึ้น
คือถ้าไม่โดนขู่ก็ไม่ทำสัญญานี้แน่นอน
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็อีกประเด็นที่น่าสนใจมากๆ คือ การข่มขู่นี้เนี่ยอาจจะมาจากคู่สัญญาอีกฝ่ายก็ได้ หรืออาจจะมาจากคนนอกเลยก็ได้นะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับสัญญาเลย
คนนอกก็ได้เหรอคะ
ได้ครับ ซึ่งอันเนี้ยจะต่างจากเรื่องกลฉ้อฉลนะ ถ้าเป็นกลฉ้อฉลที่มาจากคนนอกเนี่ย อีกฝ่ายในสัญญาจะต้องรู้เรื่องด้วย สัญญาถึงจะเป็นโมฆียะได้
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นการข่มขู่จากคนนอกเนี่ย ต่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เลยว่าเราโดนใครขู่มา สัญญาก็เป็นโมฆียะได้ทันทีครับ
โห
อันเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่ากฎหมายให้ความสำคัญกับเรื่องความสมัครใจจริง ๆ มาก
จุดนี้น่าคิดมากเลยค่ะ แสดงว่าต่อให้คู่สัญญาเราแบบซื่อๆ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่ามีคนอื่นมาขู่เราอยู่ สัญญาก็อาจจะล้มได้อยู่ดี ทีนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าอะไรคือการข่มขู่ที่เข้าข่ายแล้ว มีกรณีไหนบ้างคะที่กฎหมายบอกว่าไม่ใช่การข่มขู่ แม้ว่าเราอาจจะรู้สึกกดดันก็ตาม
มีครับ มี กฎหมายเขาก็กันส่วนนี้ไว้เหมือนกัน อยู่ในมาตรา 165 ครับ อย่างแรกเลยนะ คือการขู่ว่าจะใช้สิทธิ์ตามปกติ
เช่น
เช่น เจ้าหนี้บอกว่าถ้าไม่คืนเงินจะฟ้องศาลนะ หรือคู่สัญญาบอกว่า ถ้าคุณผิดสัญญา ผมจะยกเลิกสัญญา แบบนี้โดยทั่วไปไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่ครับ เพราะมันเป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
อืม ค่ะ
ดินให้ฉันจบถูกซะดีๆ ไม่งั้นฉันจะไปฟ้องเรื่องที่คุณขับรถชนเมื่อปีที่แล้วนะ แบบนี้มันเริ่มไม่ใช่การใช้สิทธิ์ปกติแล้ว เอาเรื่องไม่เกี่ยวกันมาขู่กัน
อ๋อ ค่ะ
หรือมันก็มีกรณีศึกษาที่ศาลฎีกาท่านเคยตัดสินไว้นะครับ เกี่ยวกับการเจรจาที่สถานีตำรวจ ซึ่งบรรยากาศมันก็อาจจะกดดันใช่ไหมครับ หรือการไปขู่ว่าจะดำเนินคดีกับลูก เพื่อจะบีบให้พ่อแม่ยอมทำสัญญากู้เงินแทนลูก แบบนี้ศาลก็อาจจะมองว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่ชอบได้เหมือนกัน
น่าสนใจค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะที่ไม่ใช่การข่มขู่
อีกอย่างหนึ่งครับ คือการกระทำไปเพราะนับถือยำเกรง
นับถือยำเกรง
ใช่ครับ อันนี้จะหมายถึงการที่เรายอมทำอะไรไป เพราะความเคารพ ความเกรงใจ หรือแบบว่าอยากจะเอาใจผู้ใหญ่ ไม่ใช่เพราะกลัวภัยนะครับ
อ๋อ เช่น ลูกยอมขายของให้พ่อแม่ราคาพิเศษเพราะเกรงใจท่าน อะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ แบบนั้นไม่ใช่การข่มขู่แต่ถ้าพ่อแม่ไปขู่ลูกว่า ถ้าไม่ยอมขายสร้อยทองเส้นนี้ให้แม่จะตีนะ แบบนั้นก็กลายเป็นการข่มขู่ได้ครับ ไม่ใช่ความยำเกรงแล้ว
เข้าใจภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามีคนเซ็นสัญญาไปแล้ว เพราะถูกข่มขู่จริง ๆ ตามเงื่อนไขที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลย ผลทางกฎหมายสุดท้ายคืออะไรคะ เขาต้องทำยังไงต่อ
ครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้น สัญญานั้นมันจะเป็นโมฆียะ
โมฆียะ
ใช่ครับ ซึ่งหมายความว่าฝ่ายที่ถูกข่มขู่เนี่ยเขามีสิทธิ์บอกล้างสัญญานั้นได้
บอกล้าง
ครับ บอกล้างภายในเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ เมื่อบอกล้างไปแล้วเนี่ย ผลก็คือสัญญานั้นจะถือว่าเป็นโมฆะมาตั้งแต่แรกเลย เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น
อ้าวแล้วของที่ให้ไปหรือเงินที่จ่ายไปล่ะคะ
ก็ต้องกลับคืนสู่ฐานะเดิมครับ คือต่างฝ่ายต้องคืนทรัพย์สินหรือเงินที่ได้รับไปให้แก่กัน เหมือนไม่เคยมีสัญญานั้นเกิดขึ้นเลย
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่า มันก็มีข้อยกเว้นนิดหน่อยสำหรับคนนอกนะครับ ถ้าเกิดมีบุคคลภายนอกที่เขาสุจริตเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น เขาไปซื้อทรัพย์สินจากสัญญานี้ต่อมา โดยที่ไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็จ่ายเงินไปแล้วด้วย แบบนี้กฎหมายก็จะคุ้มครองสิทธิ์ของคนนอกคนนั้นตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ครับ
สรุปแล้วนะคะ การที่เราเซ็นชื่อลงไปในสัญญาเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะจบเสมอไป ถ้าหากว่าเจตนาที่แท้จริงของเรามันหายไป เพราะว่าถูกบีบบังคับด้วยภัยร้ายแรงที่ใกล้จะถึงตัวจริง ๆ กฎหมายก็พยายามหาจุดสมดุลนะคะ ระหว่างการปกป้องความสมัครใจของเรา กับการทำให้ข้อตกลงต่างๆ มันมีความมั่นคงน่าเชื่อถือ
ใช่เลยครับ หัวใจหลักๆ ก็คือลักษณะและความร้ายแรงของการข่มขู่นั่นแหละครับ แล้วก็ผลกระทบโดยตรงที่มันมีต่อการตัดสินใจทำสัญญา ซึ่ง มันก็ทิ้งประเด็นให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ในโลกความเป็นจริงเนี่ย การจะไปพิสูจน์ความกลัว ซึ่งมันเป็นเรื่องในใจของคนเราเนี่ยนะ แล้วก็ต้องพิสูจน์ความเชื่อมโยงให้ได้ด้วยว่า การข่มขู่นั้นน่ะมันนำไปสู่การทำสัญญาจริง ๆ ได้ยังไง
น่าจะยากนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องท้าทายแค่ไหน โดยเฉพาะเมื่อกฎหมายบอกเองว่า ให้คำนึงถึงปัจจัยส่วนตัว อย่างเช่น เพศ อายุ หรือฐานะของผู้ถูกข่มขู่ด้วยเนี่ย การพิสูจน์มันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็ท้าทายมาก ๆ จริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกเรื่องการข่มขู่ในกฎหมายสัญญาก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
หากคุณชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ โปรดกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ